น้องบัดนี้ก็
สบายดีเด้อจ้า
มาเห็นพ่อเฒ่าเคียงแล้วเด้อนำมาอยู่ตลาดพี่น้อง
กันนี่ค่ะพี่น้อง
เห็นอยู่ตลาด แล้วก็สิพากันออกไปข้างนอกว่าสิไปหากินข้าวกินน้ำนั่นแหละขอตัวนำหัวหน้าเพิ่น
พักเที่ยงแล้ว
พักเที่ยงแล้ว
มาใน2 ชั่วโมง
ไปกินข้าวกับลูกก่อนกับขิงก่อน
หนาคือกัน
หน้าคือกันเลย
หนาคือกันเลย ดังกันได้แนวหมดเลย อ่ะไปเราเบิ่งอยู่ห้านค่ะพี่น้อง
ไป
อันนี้มาห้านเลยเด้อค่ะพี่น้องนัดพบเด้อร้านซื้อเพิ่นร้านนัดพบ
นั่งรอกินข้าวอยู่ร้านนี่เด้อพี่น้องเด้อสั่งกับข้าวกับหยังแหละแซลมอนเพิ่นก็สั่งนั่นแหละสั่งลาบสั่งก้อย สั่งข้าวผัด สั่งหยัง <laughs> บูแม่มอนบ่เป็นสั่งดอกนี่แหละร้านนัดพบร้านนี่นะก็แม่มอนก็มาหาฮอดขาวๆแล้วเด้อเห็นกันแล้ว <laughs> นั่งคุยกันนี่แหละมืดแล้วเด้อพี่น้องกล้องก็ได้หากินข้าวพี่น้องเด้อพากันออกมา เมื่อไปส่งอันขาวๆเพิ่นเมื่อบนเฮ็ดเวียกพุ่นละมาเฮือนพอลินลี่ก่อนเด้อพี่น้อง มาเฮือนขาวๆเพิ่นว่าสิเอาหยังให้ลูกเพิ่นมีแนวสิให้ลูกเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาหยังมอน
อ่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละแม่มอนก็เคยมาแต่ก่อนอยู่นี่นั่นแต่ข้าวนางหลาอยู่ในนี่นั่นแต่เพิ่นอยู่ร่วมกันกับเมียเพิ่นน่ะแม่มอนก็มาอยู่นี่แหละเบิ่งลูกเบิ่งหลานพวกหันน่ะแต่คิงเป็นนางแม่มอนก็อุ้มเอาหลานเมื่อตั้งแต่คิงเป็นนางพุ่นเด้อเอาเมื่อเลี้ยงแต่กี้ตู่บ่ได้เป็นแบบนี้แต่กี้นะตู่เพิ่นสิเฮ็ดแบบเป็นหนาแบบว่า มันอยู่แบบสบายแหน่กว้างขวางแหน่ได้แต่กี้หั่นบัดนี้เพิ่นแฮงจอมกว่าเก่า <laughs> แต่ก่อนมันมี อยู่ในนี่มีเฮือนตูบน้อยหลังหนึงนางอ้นเพิ่นก็มาก็มาพักมานอนอยู่วังนี้วังต้นกล้วยเนี่ยตะกี้มีเฮือนน้อยหลังหนึงอยู่นี่นะเฉพาะพี่น้องมายังมาแล้วได้นอนนะโอ้เอามาหุงบ่เอามาหุงมาตำบ่
โอ้ยมันเน่าแล้ว
หุงมาตำ
เมืองข้างในมันคือว่า
ปิดมาหุงมาหุงดกดกเพิ่นจะเอาตู้ลำโพงให้ลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อไม่นี่โหมดเอามาฟัง โอ้ยสิได้มาลองคาราโอเกะแล้วเนาะบาทนี่อันเด้โอ้ตู้นี่บ่
มันเปิดช่องบลูทูธได้สิครับ
ได้
ข้างหน้าเด้อ ด้านคนตก
แต่ว่ามันมีละไอ้รหัสของมันอยู่นะ กดเข้ามันก็เข้าไป
เอาตู้เพลงให้ลูกเพิ่นเด้อพี่น้อง
เดี๋ยววันนี้ มันต้องเสียบไฟเนาะ จั่งสิฟังได้
อันนี้มันก็ใช้คล้ายกับโทรศัพท์เฮา
ครับ
คล้ายโทรศัพท์
อ๋อ
ถ้าเฮาชาร์จ ถ้ามันมืดไปเท่ากับ มันก็ใส่ชาร์จของมัน
โอ้ มันใส่แบตคือกันสิ
ใส่แบต
เออ ใส่แบต
มันก็เสียบไว้
เออ ใส่แบตสากเอา
แต่ว่าตอนนี้มันก็มีแบตของมันอยู่
โอ้ เปิดได้เลยเห็นบ่ครับ
เปิดได้ตอนนี้นี่ ถ้ามืดแบต
ไปลอง
เออ เดี๋ยว อย่าเพิ่งลอง อีแม่ได้
จะลองไว้อ่ะสิ
เออ สากแบตเอามันก็สบายตัว สากแบตเอาเนาะ
อันนี้มันแบตที่ตัวไปแล้ว นอกจากมันแบตมันคือโทรศัพท์นั่นแหละ
ครับ
เออ
นี่ตั้งระเบียงเฮือนน่ะไอ้เพชร
เออ
คนยิงนั่นมาเลย
เออ ตั้งระเบียงเฮือนวะ
เจ้าจับคู่ได้บ่ได้นี่ นี่
นี่แหละบริเวณเฮือนพ่อลินลี่อยู่ กล้วยสุกเขียวเพิ่นน่ะนี่ โอ้ ยาวเนาะ เครือใหญ่เด้ กล้วยสุกเขียว ขายทางหลังบ้าน เพิ่นตัดหญ้านี่ <laughs> ตัดหญ้ายังบ่ได้แปลน โอ้ย เป็นป่าคือป่าก้านตั๊กแตนแท้เนาะ <laughs> เออ แม่หมอนก็บ่ได้มาหลายปีแล้ว 10 กว่าปีแล้วเนาะ 15 ปีแล้ว จนคิงใหญ่เอ๊ะ จนหกเบิด แต่กี้บ่ได้หกเด้อ ตอนแม่หมอนอยู่พร้อมหั้นนะ แปลนเบิดแล้วอยู่นี่นะ ปลูกของเต็มใส่ในนี่เบิด แต่กี้นะ ปลูกผักปลูกหยังขาย แต่กี้ซุเพิ่นปลูกผักขาย ดินตอนนี้ แต่พวมหั้นค่ะ ตอนเพิ่นอยู่กับนางหลาเนาะ เป็นสวนผัก ปลูกผักขายอยู่ในนี่
หลายอยู่เนาะ
โอ้ อันเอาให้เพชรบ่ โอ้ เพชรจะเอามาปลูก อ๋อ ต้นซา เราเพชรเพิ่นอยากได้เอามาปลูก บ่าวขาวเพิ่นสิเอาให้ มากล้าเมียน
ตารถ
ได้ตู้ เอาตู้ให้ลูก ตู้เพลงให้ลูกฟังพี่น้อง เออ
ไม่ครับ อันเดียว
ได้ไม้อันเดียวอ่ะ
สิไปร้องกับน้องมาหน้าเพิ่นแล้ว
เออ ไปร้องกับ <laughs> สาวมนต์อันกับแม่มอนสิไปสั่นกันร้องเพลงเด้อพี่น้องบาดนี่ <laughs> เออ แม่กับลูกสิจัดกันเลยเด้อบาดนี่เด้อ ไผสิม่วนบาดนี่
เดี๋ยวจักหน่อยก่อน สมจิตทดลองก่อน
เออ บ่าวเพชรเป็นผู้ตบมือเป็นแดนเซอร์กับลิลลี่เด้อ เป็นหางเครื่อง <laughs> เออ
ครับ โอ้ ขอบคุณ
บ่าวเพชรกับลิลลี่เป็นหางเครื่อง เอา ดินตอนนี้เนี่ย ปันกับพี่กับน้องแล้วบ่ลูก โอ้ แบ่งปันกันแล้ว เออ น้องจักคน โอ้ สี่คน เจ้าได้จักเมตรของเจ้า
นี่งานกว่าๆ
เออ เออ
อันนี้แม่รับเขา เฮียนเล่าเนี่ยนะ เออ นี่ในเขาเนี่ยกำลังเฮ็ดมันน่ะ
เฮือนบ่นะ เฮือนขาวๆ บ่นะฮะ เออ ที่ว่าเป็นเสาหั่นบ่ เออ
ได้แต่เสา
เออ ได้ใส่ไปพาแม่ไปเบิ่ง
ได้แต่เสา
พาแม่ไปเบิ่ง
อันนี้ของอ้าย
เออครับ ของเราน่ะข้างหลัง
สี่คน
เพราะว่าแม่หมอนอยู่ในนี่แต่โดนเนาะ แต่กี้เคยมาอยู่ในนี้กะ จักว่าได้ก็มาหาลูกก็อยากถาม บ่แม่นแม่หมอนอยากมาได้สมบัติของลูกเขยเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเด้อ เออ บ่แม่นว่าจะได้สมบัติลูกเขยเด้อ บ่คิดเรื่องนั้นเด้อ อันนี้ถามซื่อๆ แต่คู่ซื่อๆ คันดินลี่แล้วหาเงินหาคำได้แล้วก็มาอยู่กับพ่อแล้วนี่แหละ เบิ่งไปนี่แหละ มันสิเป็นแบบใดเนาะ เฮายังบ่ฮู้
แม่บ่ต้องพาหญ้าลงไป
ฮะ
มันเป็นหญ้านะ
เออ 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 เอาถ่าย เออ บ่ถอดได้ก็ได้ลูก เออ อยู่หั่นหกเสา นี่ เฮ็ดโมเดิร์นอยู่ส่ำหนึ่งกะ
โมเดิร์นหั่นล่ะ
เออ โมเดิร์น โมเดิร์นอยู่ส่ำหนึ่งกะได้ละ กล้องก็จักมืดนี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย เออ ก็ดีแล้ว มีแต่ถางป่าจะคิ้วออกนี่ก็เป็นแล้วนี่ ตัด โอ้ย ป่าจะคิ้วส่ำบ่อนปานตั๊กแตนเนาะ
แม่ กับพื้นที่มันก็ได้กันคนละแค่นี้ครับ
ได้แค่ได้ลูก
อันนี้ของอ้ายนะครับเนาะ
ของอ้ายว่าทางหน้านี่
ครับผม
เออ เออ อ้าย อะโอ้ย มาเยอะขวัญเลย งู งู อุ้ย พี่น้อง แม่หมอนตกใจงูตัวบักใหญ่หนึ่ง กายไปเมื่อกี้นี่
งูสิงบ่
บ่แม่นงูสิงตัวดำๆ
งูสิง
เออ ซึ่งเป็นสิงดงบ่อิหยังนี่แหละ โอ้ย ตัวใหญ่เติบ
แม่กี้พี่เดิน
อ้า มาเยอะขวัญเอ้ย เออ ทางหน้านี่แหละของอ้ายเนาะ
ครับ มันสิมีแต่ของผมได้หลายกว่าเพิ่น งานกว่าๆ นะ
เออ เจ้าได้หลายกว่าอ้าย ผู้อ้ายเอาทางหน้า น้องเอาทางหลัง
หน้าเพิ่นได้
เออ สร้างเพิ่นเป็นอ้าย <laughs> ดีแล้วล่ะ ไอ้น้องอยู่นำกัน เออ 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 เดี๋ยวละ ถามซื่อๆ ดอก แม่หมอนก็ถามซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าอยากได้สมบัติลูกเขยบ่อิหยังบ่ อันนั้นบ่ได้เกี่ยวกันดอก เพราะว่าลูกเพิ่นก็มีเนาะ เออ คิงก็เป็นลูกเพิ่นก็สุดแล้ว เออ อันนี้ก็แม่หมอนบ่สนใจดอก แค่ว่าอยากถามซื่อๆ อยากฮู้ซื่อๆ บ่ได้มีอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ ขาวก็มีแค่นี้แหละ ดินเพิ่นก็บ่ได้มีหยังหลวงหลาย ก็มีแค่เพิ่นอยู่ในนี่แหละ แบ่งกันกับไอ้น้องสี่คนว่าซั่น มีแค่นี้ก็ลงไปยาวสุดลงไปฮอดพุ้นละ พุ้น ยาวฮอดพุ้นละ โอ้ จุดนี้เป็นของเอื้อย ทางกลางนี่เป็นของเอื้อย
เอื้อย
เออ
แล้วก็ของผม แล้วก็มีน้องอีกผู้หนึ่ง
เออ มีน้องอีก
ต่อลงไปอีก
เออ มีน้องอีก
ได้คนละงาน งานกว่าๆ
อันที่ว่าน้องที่ว่าเอาผัวบ่ได้ลูกหั่นบ่
บ่ได้เอาผัวได้ผู้นี้
ผู้ใดว่าบ่มีลูกเอาผัวบ่ได้ลูกหั่นซะ
บ่มีเลยแม่
คือว่าจะเอาอันคิงอันเป็นลูกหั้นนะ ผู้ใดว่าเอาผัว 8 ปีบ่มีลูกนะ ลูกเว้ากับมันเด้ ผู้ใดซะนะ
อันนั้นมันไอ้ เพิ่นตัดมดลูก
เออ เออ เพิ่นตัดมดลูก ยกมดลูก แล้วก็เพิ่นก็บ่มีลูก เออ บ่แม่นว่าบ่มีลูกเนาะ เพิ่นยกมดลูกออก เออ
ยังบ่ได้ผัว ยังบ่เคยดอก
เออ ไปออกไป คิงเป็นจั่งใด ดีใจบ่ พ่อเอาตู้เพลงให้
ขอบคุณพ่อแล้ว
ขอบใจ
ของราคา 6,000 มาได้นี่พี่น้อง
เออ เพิ่นซื้อ 6,000 บาท
ประมาณ 5,000 กว่า
เพิ่นเลย
เออ
สิให้ลูก เออ ยังใหม่ๆ
กินได้จักหน้อยเขาก็ได้
ไม่ ไอ้ขาวเราเอาให้ลูกชายเราเด้อพี่น้อง วันที่
ว่าสิให้ตั้งแต่เทื่อแรกแล้วมาชุดแรกแล้วเพิ่นว่า โอ้ บ่ยากดอก ขอบคุณ
ไอ้ขาวเราคนนั้นง่ายๆ พี่น้อง คนสไตล์
เพิ่นแพงลูก เพิ่นฮักลูกเพิ่น เพิ่นเอาตู้เพลงให้ลูกเพิ่นมาเที่ยวนี้ <laughs> เพิ่นซื้อ 6,000 บาทตู้เครื่องนี้
อันนี้คือสายชาร์จ
เออ เสร็จออก ขี้ฝุ่นมันถือกัน ให้งามๆ มันเด้
แม่น
ตู้ยังใหม่ๆ หากะซื้อ เพิ่นหากะซื้อตู้
ตรงเขาเครื่องเสียงทั่วไป
แต่มันก็เก็บไปของมันได้อยู่
ชายโสดเด้อพี่น้อง <laughs> เพื่อนชายโสด อยู่ผู้เดียว พากันเมือเด้อพี่น้องเด้อ ส่งพ่อเด้อพี่ แล้วเรียบร้อยแล้ว พากันขึ้นรถเมือบัดนี้ เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องแม่หมอนหัวใจสู้เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า